เดี๋ยวรับสายก่อนเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จากไหนครับ
<laughs>
เสียงคุ้นๆ
เออจาก เออผม
พี่อะไรจ๊ะเนี่ย
เออชื่อสุนทรครับ
พี่สุนทรเหรอคะ
ครับอยากจะถามธรณีสยามเนี่ยครับ
พี่สุน ค่ะค่ะพี่ค่ะพี่พี่สุนทรอยู่จังหวัดไหนคะ
นครนายกครับ
นครนายกพี่สุนทรปลูกอะไรคะ
เออปลูกผลไม้ปลูกอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เอ่อผลไม้ทั่วไปผลไม้ประจำนครนายกก็มะยงชิดปลูกด้วยไหม
ไอ้ ครับ ครับครับปลูกมะยงชิด
เออไม่ปลูกไม่ได้นะเราคนนครนายกต้องมีผลไม้ประจำจังหวัดนะ
ครับ
<laughs> อ่าเขาตอนนี้อยู่ในช่วงฟื้นฟูหลังเก็บเกี่ยวนะพี่นะ
เออ ครับ
จ้าจะ
ใช้ใช้ธรณีสยามนี่เป็นยังไงจะดีไหม
ดีค่ะพี่ดียังไงเหรอเดี๋ยวหนูอธิบายให้ฟังนะก็คือ
เออเออดียังไง <laughs> ดีดียังไง
อ่ะ ก็คือของธรณีสยามเนี่ยเราจะมีทั้งการกระบวนการเริ่มต้นก็คือฟื้นฟูดินเรื่องดินนะคะเราจะมีสารปรับสภาพดินที่ไปช่วยฟื้นฟูหลังเก็บเกี่ยวไปปรับสภาพดินนะคะแล้วก็ไปฟื้นฟูรากเปลี่ยนรากใหม่ให้เขานะคะเพราะนั้นเนี่ยหลังจากที่พี่เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยต้นมันห้อยลูกมาเยอะมันโทรมใช่ไหมอ่าพี่อาจจะใช้ยาใช้ปุ๋ยอะไรมาเยอะเพราะนั้นดินอาจจะแข็งรากไม่เดินไม่แตกยอดไม่แตกใบหลังเก็บเกี่ยวเนี่ยพี่เอานาลายพริกดินกระปุกสีขาวของหนูเนี่ยนะคะไปเป็นชนิดผงสีดำพี่ไปผสมฉีดดินมันจะช่วยทำให้ดินร่วนซุยขึ้นนะคะล้างสารพิษสารเคมีในดินแล้วก็ฟื้นฟูรากสร้างรากใหม่นะคะพอรากใหม่ออกมาเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนของการสร้างใบขึ้นมานะคะเพราะนั้นสูตรสำหรับฟื้นฟูใบนะคะสร้างใบใหม่เพื่อสะสมอาหารเตรียมทำดอกในปลายฤดูปลายปีนี้พี่ก็ใช้สูตรหนึ่งสูตรสองในการฉีดพ่นทางใบนะคะเพื่อสร้างยอดสร้างใบสร้างการเจริญเติบโตสะสมอาหารไว้เพื่อทำดอกนะคะ อืม